สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูดามาชวนทำขนมเทียนมันม่วงนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วแป้งใสวาวแล้วไม่ติดใบตองด้วยค่ะ สีม่วงสวยงามแบบนี้เลย ส่วนตัวแป้งก็นุ่มมากๆเลยค่ะ นุ่มข้ามวันกันไปเลย สูตรนี้ครูดาใช้เป็นไส้หวานมะพร้าว พร้อมนำเคล็ดลับทำอย่างไรให้ไส้ขนมของเราออกมานุ่มๆฉ่ำๆหอมหวานมันกำลังดีมาฝากด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกมาผัดไส้ขนมกันก่อนนะคะ ครูดานำกระทะมาตั้งไฟแล้วใส่น้ำสะอาดลงไป 300 มิลลิลิตร ใส่น้ำตาลมะพร้าว 350 กรัม น้ำตาลทรายแดง 50 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนแล้วผัดให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายนำมะพร้าวทึนทึกค่อนไปทางอ่อน 400 กรัมมาใส่ลงไป แล้วผัดให้มะพร้าวโดนน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำตาลทั่วถึงกันแบบนี้ค่ะ พอมะพร้าวโดนน้ำตาลทั่วถึงกันแล้วก็ปล่อยพักไว้ ในขั้นตอนนี้เราจะเคี่ยวให้น้ำเชื่อมซึมเข้าสู่เนื้อมะพร้าวนะคะ เคี่ยวจนน้ำเชื่อมเริ่มงวดก็ให้ใช้ตะหลิวคนบ้างค่ะ คนไม่ต้องทีนะคะ คนเพื่อป้องกันไม่ให้มะพร้าวไหม้ติดก้นกระทะค่ะ จากนั้นนำกะทิมาใส่ลงไปค่ะ สูตรนี้ครูดาใช้กะทิ 150 มิลลิลิตร อันนี้คือเคล็ดลับช่วยให้ไส้ขนมของเรามีความฉ่ำและก็มีความนุ่มด้วยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนต่อเลยนะคะ คนให้กะทิเข้าผสมกับน้ำเชื่อมแล้วก็มะพร้าวของเราค่ะ คนเสร็จเรียบร้อยก็เคี่ยวให้น้ำงวดน้ำแห้งลงค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งก็ให้ผัดนะคะ ขั้นตอนนี้ผัดถี่ๆเลยค่ะ เพราะว่าน้ำงวดน้ำแห้งลงแล้วนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ สูตรนี้ครูดาจะผัดให้ไส้ขนมมีความแห้งเยอะๆเลยค่ะ เพราะตอนนำไปห่อแป้งไส้ขนมจะได้ไม่แตกไม่เละ จะทำให้เราใช้แป้งบางๆห่อได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยปิดไฟแล้วคนอีกครั้งเพื่อระบายความร้อนแล้วนำไปวางพักไว้ให้เย็นค่ะ พอไส้ขนมเย็นครูดานำมาปั้นก้อนละ 20 กรัมค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะ ตอนปั้นครูดาลืมกดอัดคลิปค่ะ อันนี้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูดานำไปแช่ตู้เย็นไว้ในช่องธรรมดาประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อเพิ่มความหนืดจะทำให้ห่อแป้งได้ง่ายค่ะ ระหว่างนี้มาเตรียมกะทิไว้สำหรับนวดแป้งขนมกันเลยค่ะ สูตรนี้ใช้กะทิ 350 มิลลิลิตร น้ำตาลมะพร้าว 50 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา นำทุกอย่างมาใส่หม้อแล้วนำมาตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อน คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเข้าผสมกับกะทิ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายหมดเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดก็ปิดไฟได้เลย ไม่ต้องรอให้กะทิแตกมันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนำไปวางพักไว้ให้เย็นก่อน มันม่วงปอกเปลือกล้างสะอาด 250 กรัม นำมานึ่งให้สุก พอมันม่วงสุกนำไปปั่นให้ละเอียด ปั่นมันม่วงให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เพราะจะทำให้แป้งขนมมีความเนียนนุ่ม แล้วก็สีสวยด้วยค่ะ พอปั่นมันม่วงเนียนละเอียดเรียบร้อยแล้วก็นำมาใส่ในแป้งข้าวเหนียวขาว สูตรนี้ครูดาใช้แป้งข้าวเหนียวขาว 300 กรัมค่ะ นำกะทิที่เคี่ยวและพักไว้จนเย็นเรียบร้อยแล้ว มาใส่ลงไปแล้วลงมือนวดค่ะ ก่อนนวดอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ นวดแป้งสลับกับการใส่กะทิไปเรื่อยๆ จนกะทิหมดเลยค่ะ สูตรนี้กะทิพอดีเลยนะคะ ดังนั้นใครจะใส่ลงไปครั้งเดียวเลยก็ได้ แต่ครูดาแนะนำให้ทยอยใส่ดีกว่าค่ะ เพราะจะได้นวดสะดวกแล้วก็นวดให้แป้งได้ดีกว่าเทกะทิลงไปพรวดเดียวค่ะ นวดจนแป้งมันม่วงและกะทิเข้ากัน แป้งก็จะมีความนุ่มแล้วก็สีสวยแบบนี้เลยค่ะ แป้งขนมสูตรนี้นวดเสร็จออกมาจะมีความเหลวประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูดาพักไว้ประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อให้แป้งอิ่มน้ำ ขนมเทียนออกมาจะได้แป้งนุ่มข้ามวันนะคะ พอครบ 3 ชั่วโมง แป้งจะมีความหนืดเพิ่มขึ้น ตอนนี้ครูดาก็จะมานวดอีกครั้ง เพื่อปลุกแป้งให้แป้งของเรานุ่มยิ่งขึ้น จากนั้นมาลงมือห่อไส้ขนมกันเลยค่ะ ครูดานำถาดมาแล้วก็เทน้ำมันพืชลงไปในถาด เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมของเราติดถาดนะคะ เทลงไปเรียบร้อยแล้ว ครูดาก็ตะแคงถาดนิดนึง ถ้าน้ำมันพืชน้อยไปก็เทลงไปเพิ่มค่ะ ตะแคงถาดให้น้ำมันพืชทั่วถึงกันทั้งถาดนะคะ จากนั้นมาห่อไส้ขนมกันเลยค่ะ ครูดาหยิบแป้งขึ้นมาประมาณ 20 กรัม แผ่ให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วนำไส้ขนมมาวาง จากนั้นก็จับแป้งมาห่อไส้ขนมแบบนี้ค่ะ ถ้าแป้งเยอะเกินไปก็ดึงออกนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อย ครูดาคลึงนิดนึง เพื่อให้ไส้ขนมกับแป้งติดกันแน่น แล้วนำไปวางในถาดที่ใส่น้ำมันเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นลงมือห่อไส้ขนมต่อไปเลยค่ะ แผ่ให้แป้งบางๆ แล้วนำไส้มาวาง แล้วก็ห่อเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามีแป้งเกินไปก็ดึงออก แล้วนำไปวางในถาด ทำต่อไปเรื่อยๆ จนเสร็จเลยนะคะ สูตรนี้จะได้ขนมทั้งหมดประมาณ 35 ลูกค่ะ ห่อไส้ขนมเสร็จเรียบร้อยมาห่อใบตองกันต่อเลยค่ะ ครูดาใช้ใบตองมาประกบกัน โดยให้ด้านนวลเข้าหากัน แล้วม้วนให้เป็นกรวยปลายแหลม ม้วนให้เป็นกรวยปลายแหลมนะคะ ขนมออกมาจะได้สวย นำขนมมาชุบน้ำมันพืชเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดใบตองแล้วใส่ลงในกรวย ใช้หัวแม่โป้งดันใบตองออกไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พับขวาแล้วพับซ้ายมาประกบกัน ตกแต่งให้สวยงาม จับใบตองด้านหางปลายแหลมพับเข้ามาแบบนี้ แล้วสอดยัดเข้าไปใต้ฐานขนมอย่างนี้ค่ะ กดให้แน่นๆหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ใบตองหลุดตอนที่เรานำขนมไปนึ่ง เสร็จเรียบร้อยได้ขนมเทียนปลายแหลมสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวครูดาห่อให้ดูอีกครั้งนะคะ วิธีห่อก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ พับกรวยให้ปลายแหลมๆ นำขนมชุบน้ำมันใส่ลงในกรวย แล้วห่อตามที่ครูดาทำให้ดูเลยค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยนำขนมมาวางในซึ้งเพื่อเตรียมนำไปนึ่ง วิธีนึ่งคือเอาน้ำใส่หม้อนึ่งให้เสมอกับขอบกลางหม้อนึ่งแล้วต้มให้เดือด จากนั้นนำขนมลงวาง ปิดฝานึ่งไว้ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงในการนึ่งขนม ใช้เวลานึ่งทั้งหมด 40 นาทีค่ะ ครบ 40 นาทีเปิดดูขนมกันเลยค่ะ นี่ค่ะขนมของเราสุกแล้ว กลิ่นหอมมากๆเลย เดี๋ยวครูดานำไปวางพักไว้ให้เย็นก่อน พอขนมเย็นมาแกะชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูดาแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ขนมของเราไม่ติดใบตองเลยค่ะ แป้งใสมันวาว สีสวยงาม ที่สำคัญคือยอดแหลมสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูดาแกะให้ดูอีกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ขนมไม่ติดใบตองเหมือนเดิมเลยค่ะ กลิ่นหอมมันม่วงมากๆเลยค่ะ น่ากินมาก นี่ค่ะ แป้งขนมที่ใช้ห่อไส้บางมากๆ บางจนเห็นไส้ขนมเลยค่ะ รูปทรงของขนมเป็นสามเหลี่ยม ยอดแหลมสวยงาม น่าซื้อน่าหา น่ารับประทานมากๆ ถ้าใครมาทำขายแล้วครูดาเจอแบบนี้ ก็อดใจที่จะซื้อไม่ไหวเหมือนกันเลยค่ะ ลองนำไปทำดูนะคะ สูตรนี้ครูดาการันตีเลยค่ะว่าแป้งนุ่มอร่อยมากๆ เดี๋ยวครูดาตัดให้ดูความนุ่มของแป้งนะคะ นี่ค่ะ แค่ตัดแบบนี้ก็รู้ได้เลยค่ะว่าแป้งนุ่มมากๆ มาดูความฉ่ำของไส้ขนมกันค่ะ นี่ค่ะ ไส้ขนมฉ่ำมากๆ สูตรนี้ครูดาทานแล้วค่ะ แป้งนุ่ม ไส้ฉ่ำ หวานมันกำลังดีไม่หวานมากเกินไป ในแป้งก็มีเนื้อมันม่วงเน้นๆ ตอนทานฟินสุดๆไปเลยค่ะ สรุปแล้วคืออร่อยลงตัวมากๆ คลิปขนมเทียนมันม่วงไส้หวานก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ